เชื่อหรือไม่ว่าสีที่เราใส่ในแต่ละยุคไม่ได้แค่บ่งบอกสไตล์ แต่ยังเล่าเรื่องราวของสังคม วัฒนธรรม และความคิดของผู้คนในเวลานั้น ตั้งแต่สีม่วงจักรพรรดิในยุคโบราณ สีพาสเทลแห่งความหวังหลังสงคราม ไปจนถึงสีนีออนอิสระเสรีในยุค แปดสิบ แต่ละสียืนยันว่ายุคสมัยนั้นกำลังคิดอะไร เชื่ออะไร และมุ่งหน้าไปทางไหน หนึ่ง ยุคโบราณถึงยุคกลาง ก่อนคริสต์ศักราชถึงคริสต์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อย ในยุคแรกเริ่ม สีส่วนใหญ่อยู่ในโทนธรรมชาติ เช่น ขาวและน้ำตาล ที่ได้จากเส้นใยพืช และสีย้อมพื้นฐาน สีม่วงไทเรียนเป็นสีที่ทรงอิทธิพลที่สุด เป็นสีที่แพงที่สุดในโลก สกัดจากหอยทาก จึงสงวนไว้สำหรับจักรพรรดิและราชวงศ์เท่านั้น เพื่อแสดงถึงอำนาจและความมั่งคั่ง เมื่อเข้าสู่ยุคกลางตอนต้น เสื้อผ้าของชนชั้นสูง เริ่มมีการใช้สีที่มาจากสีย้อมคุณภาพและมีราคาสูง เช่น สีน้ำเงินอุลตรามารีน จากแร่ลาพิสลาซูลี และสีแดงเข้ม เพื่อบ่งบอกฐานะทางสังคมที่เหนือกว่า สอง ยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาถึงยุคโรโคโค คริสตศักราช หนึ่งพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาและบาโรก เน้นที่ความมั่งคั่ง นิยมใช้สีอัญมณีที่เข้มและลึก เช่น แดงเบอร์กันดี เขียวมรกต และทอง เพื่อสะท้อนความหรูหราทางวัตถุและศิลปะ ต่อมาในยุคโรโคโคภายใต้ราชสำนักฝรั่งเศส สมัยพระเจ้าหลุยส์ สีแฟชั่นเปลี่ยนไปเป็นโทนพาสเทลที่อ่อนหวานและเบาบางลงมาก เช่น ชมพูอ่อน ฟ้าอ่อน และเขียวมิ้นท์ เพื่อแสดงถึงความมั่งคั่ง ความสนุกสนาน และความอ่อนช้อยของชีวิตในวัง สาม ยุควิกตอเรียถึงต้นทศวรรษที่ ยี่สิบ คริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อย ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ยุควิกตอเรียเน้นความเคร่งครัด สีเข้มและสี earth tone เช่นน้ำตาล เขียวโอลีฟ และแดงเข้ม เป็นที่นิยมอย่างแพร่หลาย การไว้ทุกข์เป็นเวลานานตามราชประเพณีทำให้สีดำเป็นสีที่ปรากฏบ่อยครั้งในชีวิตประจำวัน จุดเปลี่ยนสำคัญคือการค้นพบสีย้อมสังเคราะห์ สีแรกคือสีม่วงมอฟ ในปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบหก ทำให้สีสันสดใสเริ่มเข้าถึงชนชั้นกลางได้ง่ายขึ้น เมื่อเข้าสู่ทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ สีดำกลับมามีบทบาทสำคัญในฐานะ Little Black Dress ที่เรียบง่ายและเป็นอิสระของโคโค่ชาแนล มักถูกประดับด้วยสีทองหรือสีเงิน เพื่อความแวววาวสำหรับงานปาร์ตี้ สี่ ทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ความประหยัดและเครื่องแบบ ช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง สีถูกจำกัดอย่างรุนแรง เนื่องจากมีการปันส่วนสีย้อมและผ้าเรชนิ่ง ทำให้สีแฟชั่นหลักคือโทนน้ำเงินกรมท่า เทา น้ำตาล และเขียวทหาร ซึ่งเป็นสีที่ใช้งานได้จริง Practicality สอดคล้องกับเครื่องแบบทหาร และสะท้อนความประหยัดทรัพยากรในช่วงสงคราม ผู้คนหันมาใส่เสื้อผ้าที่มีโครงสร้างเรียบง่าย และมีความทนทานสูง สีเหล่านี้จึงเป็นสัญลักษณ์ของความรับผิดชอบต่อชาติในช่วงเวลาที่ยากลำบาก ห้า ทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ โลกใหม่ที่สดใส เป็นการฟื้นตัวหลังสงคราม แฟชั่นกลับมาใช้สีพาสเทล สีที่สดใสและดูมองโลกในแง่ดี เช่น ชมพูอมส้ม ฟ้าอ่อน และเหลืองเลมอน สีเหล่านี้สื่อถึงความสุขของครอบครัว และความมั่นคงทางเศรษฐกิจที่กำลังเติบโต โดยเฉพาะสีชมพู กลายเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นผู้หญิงในอุดมคติเฟมินิตี้ และความหรูหราเข้าถึงได้ เช่น รถยนต์คาดิแลกสีชมพูควบคู่ไปกับสีแดงสดที่ใช้สไตล์ปินอัพ และสีดำที่ยังคงสง่างามสำหรับชุดราตรี หก ทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ การปลดปล่อยและอนาคต ยุคแห่งการปฏิวัติวัฒนธรรมและ Space Age สีแฟชั่นเปลี่ยนเป็นสีสดใสแบบมอสที่ตัดกันอย่าง high contrast เช่น ส้ม เหลือง และฟ้าสด ควบคู่ไปกับสีขาวบริสุทธิ์ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความล้ำสมัยและอนาคต อิทธิพลจากการสำรวจอวกาศ การใช้สีจัดจ้านสะท้อนถึงการปลดปล่อยตนเอง จากกฎเกณฑ์สังคม และการเกิดของแฟชั่นเยาวชน Youth Culture เจ็ด ทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ธรรมชาติและดิสโก้ ทศวรรษนี้มีความหลากหลายของสีอย่างมาก แบ่งเป็นสองกลุ่มหลัก หนึ่ง สไตล์ฮิปปี้ โบฮีเมียน เน้นไปที่สี earth tone เช่น น้ำตาล เขียวมะกอก เหลืองมัสตาร์ด และสีกากี สื่อถึงการใกล้ชิดธรรมชาติและความสงบสุข สอง สไตล์ดิสโก้ แกลม ใช้สีสดใสและสีเมทัลลิกที่ผสมผสานกันอย่างอิสระ เช่น สีเงิน สีทอง สีม่วง และสีส้มอิฐ เพื่อแสดงความแวววาวใต้แสงไฟในฟลอร์เต้นรำ แปด ทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ พลังและนีออน ยุคแห่งความสนุกสนานสุดขีดและวัฒนธรรมป๊อป สีที่โดดเด่นคือสีนีออน ชมพู เขียว ฟ้าสะท้อนแสง ซึ่งสื่อถึงความมีชีวิตชีวา และการแสดงออกอย่างไม่ยั้งคิดของวัฒนธรรมย่อย เช่น แอโรบิก และ เอ็ม ที วี ควบคู่ไปกับสีดำและสีเข้มที่ใช้ในสไตล์ Power Dressing ชุดทำงานที่เน้นความแข็งแกร่งด้วยไหล่เสริม สีเหล่านี้สะท้อนยุคของความมั่งคั่งและความทะเยอทะยานในโลกธุรกิจ เก้า ทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ความเรียบง่ายและการต่อต้าน แฟชั่นตอบโต้ความจัดจ้านของยุค แปดสิบ ด้วยสไตล์มินิมอลลิสต์ ทำให้สีพื้นและสีกลางกลับมาครองตลาดอีกครั้ง เช่น ดำ ขาว เทา และกรมท่า เน้นความเรียบง่ายและโครงสร้างของคุณภาพวัสดุ ขณะเดียวกันสไตล์กรันจ์ก็เน้นการต่อต้านกระแสหลัก นำสีทึบๆ เช่น น้ำตาล เขียวขี้ม้า และสีแดงดำ ที่ดูหม่นหมองมาเป็นแฟชั่น เพื่อสื่อถึงการไม่แยแสต่อความหรูหรา สิบ ทศวรรษ สองพัน ถึงปัจจุบัน ยุคของการสื่อสารเทคโนโลยีและตัวตนที่หลากหลาย แฟชั่นยุคนี้เต็มไปด้วยความหลากหลายสูง และการเปลี่ยนแปลงรวดเร็ว เพราะได้รับอิทธิพลจากอินเทอร์เน็ต โซเชียลมีเดีย เทรนด์ไวรัล และเทคโนโลยีใหม่ๆ ทำให้สีแฟชั่นไม่ได้ผูกอยู่กับยุคแบบตายตัว แต่กลายเป็นภาษาที่ใช้สื่ออารมณ์ ตัวตน สุนทรียศาสตร์ ที่ผู้คนต้องการแสดงออกในโลกออนไลน์ ต้นยุค สองพัน วาย ทู เค แฟชั่นเงาวาว ล้ำยุคและสนุกสนาน ยุคนี้ได้รับอิทธิพลจากเทคโนโลยี มือถือฝาพับ และภาพยนตร์ไซไฟ ทำให้โทนสีเน้นความล้ำยุคและเล่นกับแสงเงา สีเงิน โครม สื่อถึงเทคโนโลยี ความทันสมัย และโลกอนาคต ชมพูบับเบิลกัม สดใส ขี้เล่น และสะท้อน pop culture ยุคต้น สองพัน ที่โดดเด่นและสนุกสนาน สีเมทัลลิกเงาวาว เหนือจริง เชื่อมโยงกับ gadget ใหม่ๆ ที่ทำให้ยุคนี้ดูไฮเทคและแฟชั่น forward โทนสีเหล่านี้สะท้อนความตื่นเต้นต่อโลกดิจิทัลยุคแรก และการใช้แฟชั่นเป็นสัญลักษณ์ของความล้ำหน้าและสถานะทางสังคม กลางยุค สองพันสิบ พาสเทลยุคโซเชียล และความละมุนที่ถ่ายรูปสวย สีแฟชั่นโดดเด่นคือ soft pastel เช่น ชมพูนูด ฟ้าเทา ม่วงลาเวนเดอร์ สื่อถึงความอบอุ่น ความผ่อนคลาย และสุนทรียภาพแนวมินิมอล ที่นิยมบนอินสตาแกรม rose gold หรูหรา อ่อนหวานทันสมัย กลายเป็นสัญลักษณ์ของเทคโนโลยี luxury เช่น สีโทรศัพท์ และไลฟ์สไตล์ยุคใหม่ ยุคนี้ผู้คนเลือกสีจากความรู้สึกที่ต้องการสื่อในภาพถ่าย มากกว่าแค่แฟชั่น สีจึงมีบทบาทในโลกดิจิทัลไม่แพ้ในชีวิตจริง ปัจจุบันแฟชั่นคือการผสมผสานไม่มีข้อจำกัดเรื่องสี ยุคนี้แฟชั่นเต็มไปด้วยความหลากหลายและเสรี สีที่ได้รับความนิยมมักจะถูกเลือกจากแพนโทน เพื่อเติมเต็มอารมณ์ สร้างความตื่นเต้น หรือสะท้อนตัวตน เช่น สีน้ำเงินเข้มคลาสสิก หรือสีชมพูสดใส สีเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่แฟชั่น แต่เป็นเครื่องมือในการแสดงออกถึงตัวตน และสถานะทางสังคม ทั้งในชีวิตจริงและบนโลกออนไลน์ แฟชั่นปัจจุบันจึงเป็นการรวมตัวตนและเทรนด์สากลเข้าด้วยกันอย่างไร้ขีดจำกัด สีทุกเฉดจึงกลายเป็นบทสนทนาที่เราสวมใส่ได้ แล้วเพื่อนๆคิดว่าแฟชั่นในอีก สิบ ปีข้างหน้าจะเป็นยังไงบ้าง